อ่าและนี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้เจอกัน ใครอยากทำอะไร โกรธใคร อยากขอโทษ หรือว่า อยากบอกรักคนที่แอบปลื้มอยู่ ก็รีบๆทำกันซะนะจ๊ะ วันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย เอาหน่อย โอกาสสุดท้ายแล้วนะมึง
เออลุยดิวะ ไปเลย
ถ้านับจากวันแรก ผมไม่คิดเลย ว่าจะมีวันนี้
มากินด้วย
ยังกินอีกแล้ว
มึงไม่ต้องกินระวังรถ
เฮ้ยโอ้โหขับดีๆดิเฮ้ยเฮ้ยดูน้อง น้องครับ นั่นขาหรือต้นกล้วยอะ หน้าเหมือนแม่ผมเลยครับ
ทำไมครับ
แม่ของลูกเฮ้ย ก้มหน้าเล่นแต่เกมปลูกผักอะไม่เงยหน้ามาปลูกรักกับพวกเราบ้างเหรอจ๊ะ
ไม่เจียมเลยนะอีพวกหน้าปวก
ถึงหน้าพวกผมจะเหมือนปวกกินบ้านอะแต่ผมก็แทงคุณลนจากคานได้นะคะ โอ้ยน้องน้องไปโกรธใครมาเดินก้นงอนเชียร์ให้พี่ช่วยงอไหมอ่ะ
เฮ้ยคนเดิมคนเดิมคนเดิมกูจัดการ
น้องน้องวันนี้พี่มีแอปมานำเสนอนะคะ
แอปอะไรอ่ะ
แอปรักน้องมานานแล้ว
พี่ไอ้พวกนี้ปากหมามากอะแซวหนูทุกวันเลย
ไหน ใครแซวหนู
เฮ้ยมึงอย่าตายมึงตายเฮ้ย
ไอ้นี่พี่ไอ้นี่
ไปละไปละ
มึง
อย่าทิ้งกูเหรอ ไปก่อนนะ
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย นี่
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย เป็นไรมากปะเนี่ย เนี่ย มันมีเข็มหมุดอยู่
โอ้ย
นิดนึง นิดนึง
จุดพลิกชีวิต มันอยู่ตรงนี้แหละฮะ อืม ทำไมจีจี้ถึงอยากเป็นดีไซเนอร์
ก็ชอบอะ
แค่เนี้ย
คนจะอยากทำอะไรอะ ต้องมีมากกว่าคำว่าชอบอีกเหรอ แล้วตอบอะ อยากทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
คนเราควรมีเป้าหมายในชีวิตนะรู้เปล่า
มีดิ อยู่ข้างหน้านี้ไง
อ้าว ต๊อบ ว่าไง
กูว่าพวกเรา ต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่ะ ลุย ลุย
ไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลใด ให้มากมายสักเท่าไรเพียงแค่เราเข้าใจกัน แค่เธอยังรักฉันก็พอแล้ว
ผมตัดสินใจแล้ว ผมต้องเดินไปให้ถึงให้ได้
ได้เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์เราเป็น
มีอะไรเปล่า
เพียงแค่เราเข้าใจมัน
มีอะไรหรอ
เออ
เออมีอะไรหรอ
เรา
ฮะ
เราขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ
อ๋อได้ดิ เฮ้ยฝากถือแก้วหน่อย
หนึ่ง สอง
เฮ้ยกูเรียนจบแล้วเว้ย เฮ้ย กูก็ผ่าน ของมึงอะของมึงของมึง สองจุดเจ็ดสองโคตรเยอะเลยกูดีใจด้วยเว้ย จบแล้ว เอ้ามึงเป็นไงวะ
โหก็เก๋แค่เนี้ยกูจะไปสอบชิงทุนเรียนต่อได้ไงวะ
อย่างน้อยมึงก็เรียนจบนะเว้ย มึงก็โทรไปหาจีจี้เขาดิวะบอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้มึงเรียนจบเนี่ย
เนี่ยถ้ามึงบอกรักเขาไปตั้งแต่งานบายเนี่ยก็รู้เรื่องไปแล้ว หรือว่ามึงอ่ะจะบินไปหาเขาที่ฝรั่งเศสปะล่ะ
มึงอ่ะก็ซ้ำเพื่อนจังสงสารมั่งดิวะ คุณต๊อบครับรู้สึกไงมั่งครับที่เขาไปเรียนต่อโดยที่ไม่บอกคุณไม่เห็นคุณอยู่ในสายตา
ที่มึงพูดเนี่ยไม่ซ้ำกูเลยไง
เฮ้ยอย่างน้อยอ่ะพวกเราก็เรียนจบนะเว้ยพ่อแม่กูอ่ะโคตรภูมิใจเลยอ่ะ
ก็ต้องขอบใจพวกมึงด้วยแหละ เอาจริงๆแค่มีเพื่อนอย่างพวกมึงอ่ะกูก็เหมือนได้ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตกูแล้ว
ทำซึ้งโอ้ยหญิงเทอ่ะก็เซมาหากูได้นะเว้ย อกกูอ่ะ พร้อมที่จะซับน้ำตามึงเสมอ ไม่ให้กิน
เฮ้ย ซ้ำกูยังแย่งกูอีก
กูมีให้มึง
ดีมากเพื่อน
ไม่ต้องอธิบาย
ถึงสุดท้าย ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้บอกรักเขา แต่เป้าหมายในชีวิตผมยังอยู่ แล้วก็มีคนข้างๆที่พร้อมจะเดินไปด้วยกัน สำหรับผมเพื่อน คือของขวัญที่ดีที่สุด ในชีวิตแล้วล่ะ
แล้วตั๋วไปฝรั่งเศสนี่มันแพงด้วย
เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์เราเป็นเช่นไรเพียงแค่เราเข้าใจมัน เธอยังเคียงข้างฉัน